เรื่องย่อฤทัยบดี EP วันจันทร์ที่วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 เกิดเหตุการณ์ประหลาดบางอย่างที่ทำให้ปานฤทัย ณัชชารัชยางคานนท์สาวสวยแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าที่รับจ็อบเป็นช่างแต่งหน้าประจำกองถ่าย ได้เจอกับบุคคลปริศนาที่พยายามเรียกหาเธออยู่หลายครั้ง ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น และบุคคลที่เธอเห็นบ่อยๆนั้นก็พยายามเรียกให้เธอไปหาโดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ปานฤทัยกำลังจะเดินไปหาชายผู้นั้นเพื่อไขข้อข้องใจ จู่ๆก็มีรถของทีมงานในกองถ่ายที่เธอทำงานอยู่ขับตรงมาจนเกือบจะชนเธอทันใดนั้นก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ทำให้เธอหายตัวมาอยู่ในบ้านเรือนไทยโบราณ ที่เธอฝันเห็นบ่อยๆและทำให้เธอได้พบกับคุณพระสิงห์คำ ภัทรพลไทยเดชพงศ์วรานนท์ชายหนุ่มรูปงามที่จะพาเธอไปค้นพบความจริงว่าที่นี่คือที่ใดเรื่องย่อฤทัยบดี EP วันอังคารที่วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 พระยาอินตา ณัฐนันท์คุณวัฒน์ได้สั่งให้สิงห์คำ ภัทรพลไทยเดชพงศ์วรานนท์ เสือ ณัฐพลไรยวงศ์ กาวิน บุรันรัตน์หอมบุตร และจันแสง ณดลกนินแยกย้ายกันไปหาว่าใครเป็นคนทำร้าย ปานฤทัย ณัชชา รัชยางคานนท์ในระหว่างนั้นก็ให้บ่าวพาปานฤทัยไปที่วัดเพื่ออาบน้ำมนต์ล้างยาสั่ง แต่น้ำมนต์ที่ใช้ดันมีผ้าถุงพร้อมกับมนต์ดำของใครบางคนอยู่ด้วย อาจารย์ลือ โยธินมาพบพันจึงเสกคาถาสะท้อนกลับไป